เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์นะฮะหนึ่งในวาระสำคัญก็คือที่ประชุมมีมติเห็นชอบเรื่องของวันหยุดสิ้นปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็สิ้นปีหน้าด้วยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับสิ้นปีนี้คาบเกี่ยวเข้าสู่ปีใหม่นะครับ ประกาศวันหยุดยาว สี่ วันนะฮะ คือขยับมาจากวันอังคารที่ สอง มกราคมปี หกเจ็ด ย้ายมาเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมแทนนะฮะ ก็จะหยุดตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับนะฮะไปจนถึงวันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคมปี หกเจ็ด ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์รวมทั้งหมด สี่ วันด้วยกัน ส่วนสิ้นปีหน้าปี หกเจ็ด นะครับเขาเตรียมที่จะพิจารณานะครับวันหยุดเพิ่มเป็นพิเศษ ก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปี หกเจ็ด ไปจนถึงวันพุธที่ หนึ่ง มกราคมปี หกแปด เพราะฉะนั้นปีหน้าก็จะมีวันหยุดราชการมากกว่าปีนี้ หนึ่งวันนะครับ
อืม
หยุดยาวห้า
ค่ะ
วัน แต่ว่าสิ้นปีนี้หยุดยาว สี่ วันกันไปก่อน